สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เจอกันวันอาทิตย์นะคะ วันนี้เป็นวันที่ 30 มิถุนายนปี 2024 นะคะทุกคน วันสุดท้ายของสิ้นเดือนมิถุนายน สวัสดีครับ <laughs> มาเจอกับวันแล้วก็คูเปอร์ กับลูกบอลเต็มปากเลยลูก นี่มันใหญ่กว่าปากหนูนะครับ มาเจอกับวันแล้วก็คูเปอร์นะคะ วันนี้บ้านวันฝนกำลังตกนะคะ ทุกคนตอนนี้ดีใจเพราะว่าอะไรรู้ปะวันไม่ต้องออกไปรดน้ำผักนะทุกคน <laughs> ใช้เวลานานมากรดน้ำผักประมาณชั่วโมงกว่าๆนะทุกคน เพราะว่าวันปลูกค่อนข้างเยอะปีนี้แต่มันไม่ค่อยขึ้นนะทุกคน ไม่รู้เป็นอะไร โอเค วันนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยในเรื่องการดีเบตของทรัมป์แล้วก็ไบเดนนะคะทุกคนอันนี้ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่เลย27 มิถุนาที่แอตแลนตาเนาะคะทุกคน แต่ว่าวันมาช้านิดนึงนะคะ ใครที่ไม่ได้ดูข่าวเนาะ ก็เรามาดูกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะทุกคน ดีเบตระหว่างทรัมป์แล้วก็ไบเดนนะคะ มีประเด็นแบบสำคัญสำคัญนะคะ ที่เราพอจะ สรุปได้นะคะ แล้วก็มีผลต่อประกันสังคมยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่ามีการพูดถึงประกันสังคมหรือเปล่านะคะทุกคน ก็สรุปสาระสำคัญการดีเบตระหว่างโดนัลด์ทรัมป์กับโจไบเดนนะคะ แล้วก็ผลการสำรวจความคิดเห็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง หลังชมการดีเบตนะคะ แล้วก็คะแนนเทไปฝั่งทรัมป์ซะมากกว่านะคะทุกคน โอ้ยลูก กูเบอร์จมูกจมูกน่ารักมาก ตอนนี้ฟ้าร้องอยู่นะ ก็เมื่อวันที่ 27 มิถุนายนนะคะ ก็ที่สหรัฐอเมริกานะคะ โดนัลด์ทรัมป์กับโจไบเดนนะคะทุกคนก็เป็นผู้ชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐ จากพรรคเดโมแครตแล้วก็พรรครีพับลิกันก็มีการขึ้นเวทีดีเบตนะคะ นัดแรกนะคะทุกคนเป็นเวลา 90 นาที ซึ่งก็มี CNN นะคะ ที่สำนักงานใหญ่ของเขานะคะ ที่นคร ที่แอตแลนตารัฐจอร์เจียนะคะทุกคน ก็มีการสรุปประเด็นสำคัญในเรื่องที่1นะคะก็จะมีในเรื่องเศรษฐกิจของสหรัฐนะคะ เริ่มต้นคำถามแรกจากแจ็คเทปเปอร์นะคะผู้ดำเนินรายการถามถึงเรื่องเศรษฐกิจนะคะว่าไบเดนจะพูดกับประชาชนอย่างไรในเรื่องเศรษฐกิจในระหว่างที่ไบเดนดำรงตำแหน่งซึ่งเป็น วาระ ภาวะที่แย่กว่าในสมัยทรัมป์นะคะ ไบเดนโทษไปที่ทรัมป์นะคะว่าเราต้องมาดูกันว่าผมเหลืออะไรอยู่บ้างเมื่อได้เป็นประธานาธิบดี และคุณทรัมป์ทิ้งอะไรไว้บ้าง เรามีเศรษฐกิจที่ตกต่ำเขาว่าอย่างนี้นะคะโรคระบาดที่ได้รับการจัดการอย่างแย่ๆ มีคนจำนวนมากเสียชีวิต เศรษฐกิจตกต่ำไม่มีงานทำอัตราการว่างงานเพิ่มขึ้นเป็น 15% มันแย่มาก สิ่งที่เราต้องทำคือพยายามกอบกู้สิ่งต่างๆกลับมาอีกครั้ง อันนี้โทษทรัมป์ก็ไม่ได้นะ พูดถึงว่านะคะทุกคนมันเกิดมาตั้งแต่ ปลายปี 2019 นะคะทุกคนก็มันเพิ่งเกิดนะคะ แล้วก็ทรัมป์เองวัน ความเห็นว่านะทรัมป์เองก็กำลังจะหมดสมัยเป็นประธานาธิบดีจะให้เขามาแก้ไขตรงนั้นแบบมันก็ไม่ได้นะทุกคน เนาะอันนี้ก็ <laughs> ความคิดหวั่นค่ะฝั่งทรัมป์นะคะโต้ว่าเรามีเศรษฐกิจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของประเทศของเรา เราไม่เคยทำได้ดีขนาดนี้มาก่อนเขาว่าอย่างนี้นะคะทุกคนต่างก็ <laughs> โอ้โห ต่างก็ประหลาดใจ <laughs> กับมันนะคะประเทศอื่นกำลังลอกเลียนแบบเรา เราเจอโควิด เราใช้เงินด้วยความจำเป็นเพื่อจะไม่ลงเอยด้วยภาวะเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่นะคะ อย่างเช่นที่ประสบในปี 1929 นะคะ เมื่อเราสิ้นสุดวาระเราทำงานได้ดีมากเขาว่าอย่างเงี้ยเราได้รับเครดิตมากมายสำหรับเรื่องเศรษฐกิจนะคะเศรษฐกิจมากมายสำหรับกองทัพการไม่มีสงครามแล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะคะ อันนี้ทรัมป์ก็กล่าวนะคะว่า สหรัฐเนี่ยมีเศรษฐกิจที่รู้สึกว่า ใหญ่ ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ในช่วงที่เขาดำรงตำแหน่งนั้นนะคะ ก็ อาจจะเป็นจริงหรือไม่เป็นจริงอันนี้เขาว่าไม่มีมูลความจริงนะทุกคน เห็นเขาว่าอย่างนั้นเนาะอันที่สองนะคะ ในเรื่องของการขึ้นภาษีนำเข้า จากนั้นนะคะ แทปเปอร์นะคะถามทรัมป์เกี่ยวกับข้อเสนอของเขาที่จะเก็บภาษีนำเข้า 10% แบบครอบคลุมว่าเขาจะป้องกันไม่ให้ราคาสินค้าสูงขึ้นได้อย่างไรนะคะทรัมป์นะคะมีการตอบว่าภาษีจะไม่ทำให้ราคาสินค้าสูงขึ้น แต่จะทำให้เกิดผลเสียต่อประเทศต่างๆที่โกงเรามานานหลายปี อย่างเช่นจีน และอีกหลายประเทศ ซึ่งก็ยุติธรรมกับจีนอยู่แล้วเขาว่าอย่างนี้นะคะภาษีจะบังคับให้พวกเขาจ่ายเงินให้เราเป็นจำนวนมาก ลดการขาดดุลของเราลงอย่างมากเขาว่าอย่างนี้นะคะและทำให้เรามีอำนาจในการทำอย่างอื่นมากขึ้นนะคะฟ้าร้องคูเปอร์ เห่าเลยทุกคน ด้านไบเดนนะคะตำหนิทรัมป์ในเรื่องนโยบายภาษีของเขานะคะโดยบอกว่านโยบายนี้ทำให้คนรวยได้ลดหย่อนภาษี แล้วก็ทำให้รัฐบาลสูญเสียรายได้ ที่สามารถนำไปใช้ปรับปรุงระบบโครงการความปลอดภัยทางสังคมนะคะ Safety Net นะคะทุกคน ทรัมป์ใช้ประเด็นนี้นะคะโต้แย้งทันทีโดยโต้แย้งว่าผู้อพยพอย่างไม่ถูกต้องตามกฎหมายจะทำให้ระบบประกันสังคม แล้วก็ระบบการดูแลสุขภาพ ซึ่งดำเนินการโดยรัฐบาลกลางต้องล้มละลายนะคะอันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่ามีผลกระทบอย่างไรหลังจาก เอาประเด็นสำคัญที่เข้าดีเบตนะคะ เดี๋ยววันจะมา พูดอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็อันที่3ในเรื่องของกฎหมายอนุญาตทำแท้งนะคะ ไบเดนโจมตีทรัมป์นะคะที่มีส่วน ร่วมคว่ำคำตัดสินคดีโรวีเวดนะคะที่อนุญาตการทำแท้งในรัฐต่างๆทั่วประเทศนะคะว่าสิ่งที่คุณทำลงไปนั้นเป็นเรื่องเลวร้ายมากแล้วก็เขาโต้แย้งว่าแนวคิดที่ว่านักการเมือง เป็นผู้ตัดสินใจเกี่ยวกับสุขภาพของผู้หญิงนั้นเป็นเรื่องไร้สาระไม่มีนักการเมืองคนใดนะคะควรเป็นผู้ตัดสินใจในเรื่องนี้นะคะแต่ที่ควรเป็นก็คือแพทย์ควรเป็นผู้ตัดสินใจในเรื่องนี้อันนี้ไบเดนก็โจมตีนะคะด้านทรัมป์เองนะคะก็ย้ำจุดยืนของเขานะคะว่าการควบคุมการทำแท้งเนี่ยควรเป็นหน้าที่ของรัฐแล้วก็กล่าวว่าการส่งประเด็นนี้เข้าไปให้แต่ละรัฐเป็นผู้พิจารณานั้นถูกต้องแล้วอันนี้ทรัมป์พูดนะคะ แล้วก็มาในกรณีของชายแดนแล้วก็ผู้ย้ายถิ่นฐานนะคะ ในประเด็นผู้อพยพย้ายถิ่นฐานเข้าสหรัฐนะคะทรัมป์ไม่ได้ตอบคำถามโดยตรงนะคะว่าการปราบปรามผู้อพยพอย่างรุนแรงที่เขาสัญญาไว้จะเกี่ยวข้องกับการเนรเทศผู้ที่อยู่ในสหรัฐอเมริกามานานหลายทศวรรษหรือผู้ที่มีงานทำแล้วก็ผู้ที่มีคู่สมรสเป็นพลเมืองสหรัฐหรือไม่นะคะแต่เขากลับ มุ่งโจมตีไบเดนนะคะโดยอ้างว่าไบเดนเนี่ยต้องรับผิดชอบในอาชญากรรมที่กระทำโดยผู้อพยพที่ไม่มีเอกสารอนุญาตอย่างถูกต้องนับตั้งแต่ที่เขาเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีนะคะตอนนี้นะคะเราอาศัยอยู่ในรังหนูเขาว่าอย่างนี้นะ <laughs> พวกเขากำลังฆ่าคนของเราพวกเขากำลังฆ่าพลเมืองของเราในระดับที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนอันนี้ทรัมป์ เป็นคนกล่าวนะคะด้านไบเดนนะคะซึ่งพยายามเน้นย้ำนะคะว่าการข้ามพรมแดนอย่างผิดกฎหมายลดลงเมื่อเร็วๆนี้นะคะแล้วก็เพิ่งออกกฎหมาย ในการป้องกันพรมแดนอย่างเข้มงวดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้โดยโต้กลับว่าทุกสิ่งที่เขาพูดล้วนเป็นเรื่องโกหกนะคะอันนี้ วันก็เคยลงคลิปไปแล้วนะคะที่เขาออกกฎหมายมาเนาะ อันดับต่อไปค่ะทุกคน พูดถึงสงครามยูเครนนะคะทรัมป์นะคะกล่าวอ้างนะคะว่าเขาสามารถแก้ปัญหาการลุกรานยูเครนของรัสเซียได้ก่อนที่จะเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีหากเขาชนะการเลือกตั้งในเดือนพฤศจิกายนเขาว่าอย่างนี้นะคะ เขาบอกว่าผมต้องการให้ยุติสงครามระหว่างปูตินแล้วก็ปูตินกับ เซเลนสกี้นะคะในฐานะประธานาธิบดีก่อนที่ผมเนี่ยจะเข้ารับตำแหน่งในวันที่ 20 มกราคม ผมต้องการให้ยุติสงครามนี้สงครามครั้งนี้ทำให้ผู้คนเสียชีวิตอย่างไม่จำเป็นและโง่เขลาผมจะทำให้สงครามนี้ยุติลงโดยเร็วเขาว่าอย่างนี้นะคะก่อนที่จะเข้ารับตำแหน่งอันนี้ทรัมป์กล่าวนะคะ ด้านไบเดนเองนะคะก็ตอบโต้คำ กล่าวของทรัมป์สำหรับกรณียูเครนนะคะว่าทรัมป์ต้องการดึงสหรัฐออกจาก องค์การ สนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้นะคะทุกคนแล้วก็จุดชนวนให้กับสงครามที่ กว้างขวางขึ้นในยุโรปนะคะ แล้วก็ไบเดนก็มีการพูดว่าผมไม่เคยได้ยินเรื่องโง่เขลาขนาดนี้มาก่อนนี่คือผู้ชายที่ต้องการออกจากนาโต้อันนี้ไบเดนกล่าวนะคะ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณยังคงปล่อยให้ ปูตินนะคะเข้าสู่พื้นที่นาโต้ เรามีข้อตกลงตามมาตรา 5 นะคะ มาตรา 5 <laughs> ที่ว่าการโจมตีสมาชิกรายหนึ่งคือการโจมตีทั้งหมด คุณต้องการเริ่มสงครามนิวเคลียร์เขาพูดอยู่เรื่อยว่าให้ปล่อยให้ปูตินเข้าไปควบคุมยูเครนนะคะ จากนั้นก็เคลื่อนเข้าสู่โปแลนด์แล้วก็อื่นๆนะคะ แล้วก็ที่อื่นๆ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นนะคะ อันนี้ก็เป็นคำถาม นะคะของไบเดน ฟ้าร้องนะทุกคนอาจจะได้ยินเสียงคูเปอร์เห่าหน่อยนะคะ สงครามต่อไปในเรื่องของสงครามอิสราเอลแล้วก็ฮามาสนะคะ เมื่อพูดถึงเรื่องสงครามระหว่างอิสราเอลแล้วก็ฮามาสนะคะในฉนวนกาซานะคะทุกคนทรัมป์กล่าวว่าปล่อยให้ อิสราเอลนะคะทำงานให้เสร็จ จัดการฮามาสให้สิ้นอะไรประมาณนี้นะทุกคน โดยชี้ว่ารัฐบาลไบเดนได้ทำมากพอแล้วในการยับยั้งรัฐบาลอิสราเอลแล้วก็ยับยั้งการโจมตีทางทหารต่อชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซานะคะทุกคน ทรัมป์ไม่ได้บอกว่าเขาจะสนับสนุนรัฐบาลปาเลสไตน์หรือไม่นะคะแต่ยืนยันว่าการโจมตีของกลุ่มฮามาสในอิสราเอลเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมจะไม่เกิดขึ้นหากเขาอยู่ในทำเนียบขาวในเวลานั้น ขี้โม้หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ <laughs> แล้วเขายังกล่าวอีกว่าไบเดนเห็นใจ ชาวปาเลสไตน์จนเหมือนเป็นชาวปาเลสไตน์คนหนึ่งไปแล้วนะคะทุกคน ส่วนด้านไบเดนนะคะไม่ได้กล่าวอะไรมากนักในประเด็นนี้นะคะแต่เขาพูดถึงความเป็นพันธมิตรที่ใกล้ชิดระหว่าง สหรัฐกับอิสราเอลนะคะแล้วก็เน้นย้ำเป็นพิเศษด้วยนะคะว่าสหรัฐกำลังจัดหาอาวุธทุกอย่างและทุกเมื่อที่อิสราเอลต้องการนะคะ อันนี้ก็ในเรื่องอีกเรื่องหนึ่งนะคะ แล้วก็มาดูนะคะว่า คนที่ชมเนี่ยยกให้ทรัมป์ทำได้ดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะทุกคน ก็หลังจากการจบการดีเบตนะคะก็ CNN เนาะ CNN เผยแพร่ ผลการสำรวจความเห็นผู้ชมการดีเบตที่สำรวจความเห็น ผ่านทาง SMS นะคะจำนวน 565 รายนะคะเพราะว่าผู้มีสิทธิ์ที่ลงคะแนนเสียงที่รับชมการดีเบตระหว่างประธานาธิบดีโจไบเดนแล้วก็อดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะคะ 67% กล่าวว่าทรัมป์ทำได้ดีกว่าในการดีเบตนัดแรกนะคะส่วนอีก 33% ตอบว่าไบเดนทำได้ดีกว่านะคะในขณะที่การสำรวจการก่อนการดีเบตนะคะทุกคนผู้มีสิทธิ์ลงคะแนนเสียงกลุ่มเดียวกันนะคะ 55% เนี่ยคาดหวังว่าทรัมป์จะทำได้ดีกว่าไบเดนประมาณ 45% นะคะ ทั้งนี้นะคะผลสำรวจความคิดเห็นระหว่าง ความสะท้อนให้เห็นเฉพาะความคิดเห็นเกี่ยวกับดีเบตในกลุ่มผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะคะที่ชมการดีเบตแล้วก็ไม่ได้เป็นตัวแทนของประชาชนที่มีสิทธิเลือกตั้งทั้งหมดนะคะแล้วก็ผู้ชมการดีเบตในการสำรวจมีแนวโน้มที่สนับสนุนพรรคริพับลิกันมากกว่าพรรคเดโมแครตนะคะอย่างไรก็ตามนะคะผล รับการสำรวจเปลี่ยนไปจากการสำรวจหลังการดีเบตในปี 2020 นะคะที่ผู้ชมการดีเบตเนี่ยมองว่าไบเดนทำผลงานได้ดีกว่าทรัมป์นะคะ ก็มีการสังเกตการดีเบตล่าสุดนะคะ 57% ระบุว่าพวกเขาไม่มีความเชื่อมั่นในความสามารถของไบเดนในการเป็นผู้นำประเทศนะคะแล้วก็ 44% กล่าวว่าพวกเขาไม่มีความเชื่อมั่นในความสามารถของทรัมป์ ตัวเลขเหล่านี้นะคะไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงจากการสำรวจก่อนการดีเบตนะคะทุกคน ซึ่งผู้ลงคะแนน 55% กล่าวว่าพวกเขาไม่มีความเชื่อมั่นในตัวไบเดนแล้วก็ 47% กล่าวว่าพวกเขาขาดความเชื่อมั่นในตัวทรัมป์นะคะอันนี้ก็เป็นข่าวหลังจากการจบดีเบตนะคือทั้งสองคน ไม่มีคนอื่นแล้วหรอ <laughs> ว่าทรัมป์ก็อายุเยอะแล้วนะแล้วก็โจไบเดนก็อายุเยอะแล้วเหมือนกันนะคะทุกคนน่าจะมีคนอื่นมาเนาะแต่มันก็ไม่มีใครดีกว่านี้แล้วมั้ง <laughs> ก็ชอบใคร นะก็ไปเลือกนะคะในเดือนพฤศจิกายนนะคะก็เดี๋ยวมาดูในเรื่องของ ผลการดีเบตเขามีการวิเคราะห์ในเรื่องของ ประกันสังคมมีผล ประโยชน์เกี่ยวกับผู้อพยพ ได้รับประกันสังคมหรือไม่นะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเขาเป็นยังไงก็โดนัลด์ทรัมป์แล้วก็โจไบเดนนะคะก็เข้าร่วมการอภิปรายชิงตำแหน่งประธานาธิบดีแบบ ตัวต่อตัวครั้งแรกของรอบการเลือกตั้งปี 2024 นะคะก็อย่างที่บอกวันที่ 27 มิถุนายนนะที่แอตแลนตานะคะจอร์เจียก็มีการอภิปรายครอบคลุมหัวข้อต่างๆอย่างที่วันพูดไปนะคะมากมายที่สำคัญต่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งของสหรัฐอเมริกานะคะรวมถึงการย้ายถิ่นฐานแล้วก็ประกันสังคมนะคะแล้วมาดูกันว่ามีผลยังไงบ้างนะคะก็ใน ระหว่างดีเบตนะคะ เมื่อวันพฤหัสบดีนะคะทรัมป์นะคะกล่าวว่าไบเดนกำลังทำลายประกันสังคมด้วยจำนวนผู้อพยพที่สูงนะคะ ประกันสังคมนะคะเขากำลังทำลายมันเขาว่าอย่างนี้นะเพราะผู้คนนับล้านกำลังหลั่งไหลเข้ามาในประเทศของเราแล้วก็พวกเขากำลังนำพวกเขาเข้าสู่ประกันสังคมอันนี้อดีตประธานาธิบดีกล่าวนะคะก็คือทรัมป์นั่นเองนะคะผู้ได้รับการเสนอชื่อชิงตำแหน่งจากพรรครีพับลิกันก็ไม่ได้ระบุนะคะว่าเขากำลังอ้างถึงผู้อพยพที่อาศัยอยู่ในสหรัฐอเมริกาอย่างถูกกฎหมายหรือผิดกฎหมายนะคะทุกคน ก็ผู้ย้ายถิ่นฐานจะมีสิทธิ์ได้รับสิทธิประโยชน์ประกันสังคมหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับสถานะทางกฎหมายของสหรัฐนะคะ สำนักงานประกันสังคมนะคะได้เขียนไว้ในเว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคมนะคะว่าบุคคลที่ไม่ใช่พลเมืองสหรัฐที่อาศัยอยู่ที่นี่อย่างถูกกฎหมายและมีคุณสมบัติครบถ้วนตามที่กำหนดสามารถมีสิทธิ์ได้รับสิทธิประโยชน์จากสำนักงานประกันสังคมได้กฎนี้ยังใช้กับบุคคลที่ไม่ใช่พลเมืองสหรัฐที่ได้รับอนุญาตให้ทำงานในสหรัฐและได้หมายเลขประกันสังคมหลังจากเดือนธันวาคม น่าจะเป็นปี 2003 นะคะ ก็ผู้อพยพที่อาศัยอยู่ในสหรัฐอเมริกานะคะอย่างถูกกฎหมายสามารถมีสิทธิ์ได้รับผลประโยชน์การเกษียณอายุจากประกันสังคมได้ หากพวกเขาได้รับเครดิตการทำงานเพียงพอตลอด ช่วงอาชีพการงานของเขานะคะ หากต้องการรับเครดิตดังกล่าวผู้อพยพจะต้องได้รับหมายเลขประกันสังคม แล้วก็จ่ายภาษีประกันสังคมนะคะ ก็ผู้อพยพที่อาศัยอยู่ในประเทศอย่างผิดกฎหมายไม่มีสิทธิ์ได้รับ สิทธิประโยชน์การเกษียณอายุจากประกันสังคม แต่ผู้ที่เข้าประเทศสหรัฐอเมริกาอย่างผิดกฎหมายก่อนได้รับอนุญาตชั่วคราวให้อยู่ต่ออาจมีสิทธิ์ได้รับสิทธิประโยชน์รายได้เสริมด้านความมั่นคงหากมีคุณสมบัติตามกฎหมายที่กำหนดนะคะ ก็ SSI นะทุกคน สิทธิประโยชน์ของ SSI นะคะจะแจกจ่ายให้กับผู้ที่มีรายได้หรือ คนที่มีทรัพยากรน้อยนะคะหรือไม่มีเลย ความทุพพลภาพตาบอดหรือมีอายุ 65 ปีขึ้นไป พูดง่ายๆก็คือคนที่ มีรายได้น้อยนะทุกคน ก็เขาจะให้ ไปสมัคร SSI นะคะ ก็มีข้อกำหนด ผู้ย้ายถิ่นฐานอาจมีสิทธิ์ได้รับ SSI หากมีคุณสมบัติตรงตามเกณฑ์ คือก็จะมีเกณฑ์นะคะในเรื่องของผู้ย้ายถิ่นฐานอาจมีสิทธิ์ได้รับ SSI หากมีคุณสมบัติตรงตามที่เขากำหนดนะคะ อันนี้ลองเข้าไปอ่านดูใน ของ ประกันสังคมนะคะทุกคนในเว็บไซต์นะคะหรือเข้าไปถามได้นะคะ หากต้องการทราบรายละเอียด คุณสมบัติทั้งหมดนะคะของผู้ที่ไม่ได้เป็นพลเมือง แต่สามารถรับสิทธิประโยชน์ SSI ได้เนี่ยควร เข้าไปที่ เว็บไซต์เขาอย่างที่วันบอกนะคะ ในเอกสารปี 2007 นะคะ เกี่ยวกับผลกระทบของการย้ายถิ่นฐานโดยไม่ได้รับอนุญาตต่อระบบประกันสังคม สำนักงานงบประมาณรัฐสภาได้กล่าวว่าผู้ย้ายถิ่นฐานโดยไม่ได้รับอนุญาต ส่วนใหญ่จะถูกห้ามไม่ให้รับสิทธิประโยชน์ต่างๆ มากมายที่รัฐบาลกลางมอบให้ผ่านระบบประกันสังคม และก็โครงการตามความต้องการนะคะ อย่างเช่นพวกคูปองอาหารนะคะ Medicare นอกเหนือจากบริการฉุกเฉินนะคะ แล้วก็ความช่วยเหลือชั่วคราวสำหรับครอบครัวที่มีความต้องการนะคะ Hi baby. Hi baby. ผู้อพยพที่อาศัยอยู่ในสหรัฐอเมริกานะคะ สามารถรับสิทธิประโยชน์ด้านประกันสังคมได้อย่างถูกกฎหมายโดยจะต้องตรงตามเกณฑ์เฉพาะเกี่ยวกับเครดิตการทำงาน แล้วก็เกณฑ์ในการรวบรวม SSI ตามที่ SSA ได้อธิบายไว้นะคะ แม้ว่าผู้ อพยพนะคะที่เข้าในสหรัฐอย่างผิดกฎหมายจะสามารถรับสิทธิประโยชน์ SSI ได้ในบางกรณีรวมถึงหากพวกเขาได้รับการอนุมัติสถานะผู้ลี้ภัย แต่พวกเขา จะถูกห้ามไม่ให้รับสิทธิประโยชน์อื่นๆ จากรัฐบาลกลางส่วนใหญ่นะคะ อันนี้ก็เป็นในเรื่องของ ผู้อพยพนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับประกันสังคมนะคะเขาบอกที่มีการดีเบตไว้นะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างเนาะก็ผู้อพยพได้รับประกันสังคมหรือไม่นะคะก็เป็นตามที่วันพูดนะคะก็ถ้าตรงตามเกณฑ์เขาก็อาจจะนะคะก็ต้องไปดูในเว็บไซต์ของเขานะคะ โอเคทุกคนคลิปนี้วันมาเท่านี้นะคะ <laughs> ยาวมากเลยวันนี้เนาะก็ไม่ได้เจอกันหลายวันนะทุกคน Cooper you so cute Mommy love you โหฝนยังตกอยู่เลยทุกคนวันนี้วันโชคดีมากวันไม่ต้องออกไปรดน้ำผักแล้วนะทุกคนยังไงก็ดูแลสุขภาพนะคะวันนี้วันมาคลิปจะยาวเลยพูดถึงน้องลิซ่าหน่อยทุกคนเก่งมาก วันนะ ตอนที่เขาจะออก อัลบั้มล่าสุดเนาะเพลงที่เขากำลังดังอยู่ตอนนี้นะทุกคนที่เพิ่งปล่อยไปเนาะวันมีลุ้นอยู่ประมาณ 2-3 อาทิตย์นะคะว่าจะออกมาเป็นยังไงเพราะช่วงที่เขาอยู่ที่ ของเกาหลีอะเนาะ วันรู้สึกว่าเขาอะโดนแบบ บางทีก็ไม่แฟร์อะไรประมาณนี้ความรู้สึกเราเองนะแต่ตอนนี้นะ รู้สึกว่าดีใจกับลิซ่านะคะ ลิซ่าคูเปอร์รู้จักไหม วันภูมิใจมากเลยนะทุกคนเข้าไปกดไลค์ให้น้องดูเยอะๆเลยทุกคนให้มันเกิน100 ล้านวิวไปเลย 1,000 ล้านวิวไปเลยนะทุกคนเพราะว่ามันภูมิใจเนาะ วันนะเคยดูเขาร้องเพลงแล้วเหมือนออกคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็เห็นน้องเหมือนกับ เขาเรียกอะไรนะทุกคนภาษาไทยเราอะ คือเขาพยายามไม่อยากให้ลิซ่าแบบ เกินหน้าเกินตาอะไรหรือเปล่าเนาะแต่มาวันนี้นะทุกคนรู้สึกว่าภูมิใจในตัวน้องเขาเป็นคนเก่งมากเนาะแบบ เขาเรียกอะไรอะพรสวรรค์แบบเกิดมา เพื่อสิ่งนี้เลยว่าได้นะทุกคนลิซ่าเนี่ย เนาะคะ ไม่ใช่เราไม่ดูนะเราก็ดูนะคะทุกคนเราก็ลุ้นนะคะ คือ reaction ต่างๆนะคะของฝรั่งที่วันดูนะคะเกี่ยวกับนักร้องนะ เขา มีแต่คนแสดงความคิดเห็นที่แบบดีๆแบบ Amazing มากๆนะคะทุกคนเกี่ยวกับลิซ่านะคะประเทศไทยเราเนี่ยสุดยอดแล้วที่มีน้องนะคะ เข้าไปทำ music ในเยาวราชนะทุกคน สวยอะทำออกมาได้สวยแล้วแบบ music ทุกอย่างนะทุกคนดีมากๆเป็นกำลังใจให้เขาหน่อยนะทุกคนโอเคคลิปนี้วันไปแล้วทุกคนขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าอาจจะยาวหน่อยนะทุกคนถ้าไม่มีเวลาฟังก็ <laughs> ผ่านได้นะทุกคนคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะที่กดไลค์แล้วก็กดติดตามให้วิดีโอของวันสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ